กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็มากับพ่อครัวคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอาพ่อครัว
กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อครัวคือเก่าคือเดิมพี่น้องเพิ่มเติมก็คือ
เพิ่มเติมก็คือ
ก้อยไก่พี่นี่พี่น้อง
เมนู
ก้อยไก่บ้านพี่น้องเอ้ยนี่
ก้อยไก่บ้านพี่น้อง
เบิ่งพี่น้อง
ขึ้นยากบัดนี้พี่น้อง
ของขึ้นพูนนี่มันหลายๆนี่พี่น้องเอ้ยไก่ตัวนึงบ่หมดดอกพี่น้องเอ้ยหลายปานนี้มาพี่น้องเบิ่งพี่น้องพี่น้องเนาะ บ่หมดก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องผักเฮาก็ใบมะกอกมะแตงมะเขือพี่น้องมะโค
อืม
ของแก้มผักแก้มเฮาเนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องมากิน
อ้าวก่อนสิกินกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะช่องกินไปแซ่บไปในชาแนลอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะพี่น้องเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพ่อครัว
ฝากเป็นกำลังใจเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังใจสาวในครอบครัวเด้อพี่น้องเด้อมีข้าวเหนียวพี่น้อง
เอา
คนละห่อก็พอ มาพี่น้อง กำลัง
บรรยากาศก็ยามแลงๆคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย
หิวข้าวพอดีพี่น้องงานประกาศแรงๆเลิกการเลิกงานคือเก่าพี่น้องเอ้ยมา
เอา
กินน้ำกันพี่น้องเบิ้งพี่น้อง ว้าวเด้อปล่อยแบบเอ็ดเปรี้ยวๆนิดนึง อืม
บรรยากาศ แลงๆก็ร้อนคือเก่า มื้อนี้จักเป็นหยังร้อนคักร้อนแน่ บ่เบิดก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง คือ
ก่อยไปบ้านเฮาเด้อ
อืม
อ่า
ใบมะกอกมันฟัง ใบมะกอกคือมะแตงดอกมะเขือ มีสามสี่อย่าง
ไม่รู้โดดกันไปน้อง ไม่ก้อยใช้มะกอกให้คักพี่น้อง ใช้มะนาวบ่ครับนะ คำเป็นไงเลยพี่น้องแซ่บ
เออเย็นนี่
อืมก็
เออ
ลมเย็นๆเนาะไปการเลิกงานเรา มะเขือมา อืม อ่อนๆมะเขือพี่น้อง
อย่างวันละลาย
ข้าวก็ติดมือพี่น้องเหนียว
จับตัวนี้กินกับข้าวใช่ปะ แมลงวัน มันมีหนังมันเอา หนังมันจ้ะ ก็หนัง
อืม
โอ้โห
มีข้าว อืม มีข้าวแห้งพี่น้อง ไม่ได้กินข้าวแต่เมื่อเช้า เที่ยงไม่ได้กิน
ลดหุ่นบ่
อืม กินแล้วจับจับ ไม่ได้กินแม็กกินแล้วจับเนี่ย
โอ้ย
หิวใช่ป่ะ
เบิ้งมะเขือก่อน
ก่อน
หอมบ่ อืมอืม
ก้อยไก่
กัดเอา กันแล้วก็มาจุ่ม
ใช้เวลานานนะพี่น้อง
อืมมันพก
เอามาย่าง ให้มันหอม
ยาวเนื้อมัน
อืม ย่างจะมาซับ หอมเลยเนาะ ต้มมาแซ่บไปพี่น้องบ่หอมย่างมันจะ จับช้ำ หอม
ถ้า ถ้าเราแล่เอาตอนดิบมันบ่หอมบ่
บ่คือเลิบบ่คือ
แล่ตอนดิบชับชับชับ
บ่คือลาบเนาะ เอาลาบเอาต้มมันอย่างไรเนาะ มันก้อย
หมดบ่หรอ อยากกินข้าวนำ
ติด
อืม
หนังมันหน่อย
อืม อืม จดจ้ะ
ข้าวมดพี่น้อง
ประมาณนี้คำเดียว
ครับ
หาหนังมันนะ อ๋อ
พี่น้องหลายๆคนกะ เดินทางกลับเข้ามาบะที่ทำงานแล้วเนาะพี่น้องเนาะกลับบ้านกลับช่องก็เดินทางกลับเข้ามาทำงานการทำงานเหมือนเดิมนะพี่น้อง
มันยังจริงเนาะ
หลังจากกลับบ้านกลับช่องไปแล้วก็เดินทางกลับมาพี่น้องทยอยกลับมาแล้วเริ่มแล้ว ใกล้จะเปิดงานแล้วเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้อง ผักมะกอกมันออกใบมันออกเปรี้ยวๆพี่น้อง
โคมันก็เหนียวสองห่อพี่น้องเอ้ย แน่นเลยไปบ่เป็นเลยไปต่อบ่ได้เลย
อะไรไม่หอย
โอ้ยใหญ่ๆพี่เหนียว
<laughs> ห่อละห้าบาทยังไง อิ่มเหรอ แล้วมะเขือสองลูก พักเอาเอาไปกินวันหลังก็ได้พี่น้อง
อ่า
ลาพี่ละน้องทำแม่เจ้า
มาคลิปนี้ก็อิ่มพี่น้องเอ้ย
อืม
ยังบ่หมดเนาะพี่น้องเนาะยังบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ
เนื้อน้อยเดียวเอาไว้จำตอน
ไก่ตอน
นู่น
ไก่ตัวนึงเนาะพี่น้องเนาะมันบ่หมดดอกมันหลาย
อ่ะ
แล้วก็เฮากินข้าวเนาะพี่น้องกินข้าวหลายบ่คือกินตำกินแบบตำๆไม่ชื่อมันบ่ได้กิน มันบ่ได้กินข้าวก็เลยกินหลายพี่น้องแต่นี่ผักเฮาก็ยังเหลือนะพี่น้องเนาะ
กินจะรับจับจับ
แตงมะเขือเอ้าสำหรับคลิปนี้เฮาก็จบเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องกินไปแซ่บไปในชาแนลเนาะพี่น้องเนาะเอาฝากเป็นกำลังใจสาวในกับครอบครัวเด้อพี่น้องเด้อ
กราบสวัสดี
ครับสวัสดีสบายดี